สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้จะมาลองกินนี่เลยเพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะ นี่ เป็นข้าวเกรียบรสปลาหมึกนะคะ มันทำคล้ายๆกับที่ขายในเซเว่นเลย แพ็กเกจเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันนะคะ ถุงจะเป็นสีแดง อาริงาโตะฉันว่าหลายคนก็คงเคยกินน่ะ เออ แล้วมันเป็นขนมที่ฉันชอบกินมากนะคะ อีข้าวเกรียบปลาหมึกเนี่ย วันนี้เนี่ยฉันก็เลยไปได้มาเพื่อนๆจากร้านนะคะ ร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้าน Asian แล้วก็มีเจ้าตัวนี้เนี่ย ยี่ห้อมันเนี่ยไม่ใช่อาริงาโตะแบบบ้านเรานะ ยี่ห้อมันชื่อว่าอะไรวะ อ่านว่าไงเมียวเมียวชื่อว่าเมียวเมียวเมียว <laughs> ไม่เอา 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 ไม่เอาเมียวเมียว The House of Snacks นะคะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูดีกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อน เขาบอกว่า made in Malaysia มาจากประเทศมาเลเซียค่ะ ของผลิตในมาเลนะคะ ดูข้างหลังนี่ โซเดียมหลายแรงนะคะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินกัน ถุงนี้อยู่ที่ เออ กี่กรัม หกสิบกรัมค่ะ อ่ะ อืม กลิ่นปลาหมึกมาหึ่งเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวลองชิมดู เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ มันไม่เหมือนอาริงาโตะอ่ะ ดูซองมันสิ ถ้าเป็นอาริงาโตะแบบบ้านเราอ่ะ มันจะมี มันจะค่อนข้างแบบว่าโค้งมนมากกว่านี้ แล้วก็มีความเป็นคล้ายหนวดปลาหมึกมากกว่า อีเจ้าตัวนี้ดูดิเพื่อนๆ แพ็กเกจนี่โอ้โหมาเป็นหนวดปลาหมึกเลยนะ แต่พอของจริงอ่ะโอ้เหมือนกับข้าวเกรียบกุ้งมาก แต่ลองชิมดูนะข้าวเกรียบกุ้งชัดๆค่ะ แต่ว่ามีรสปลาหมึก ไม่มีความเป็นอาริงาโตะ แต่ว่ารสชาติเนี่ย ถามว่ามัน มันได้ไหม พอได้ มัน มันไม่ มันไม่เหมือนกับอาริงาโตะ อีข้าวเกรียบปลาหมึกบ้านเรา ข้าวเกรียบปลาหมึกที่มันขายในไทยเนี่ย มันจะมีความเผ็ด แล้วมันจะมีความหวานในตัวนะนะคะ ที่เคลือบด้วยน้ำตาล แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆดูดิ มันเหมือนกับข้าวเกรียบกุ้งธรรมดา เหมือนฮานามิ แต่ว่ารสชาติมันมีความเป็นปลาหมึก ไม่มีความเผ็ด แต่ก็ พอกินแก้ขัดได้นะ กินแก้ขัดได้เพื่อนๆ โอ้ยมันทำมันมีรสไก่ด้วยนะ ข้างหลังแพ็กเกจมันเนี่ยมันเขียน มันทำออกมาเป็นรสไก่ด้วย แล้วก็รส รส lobster ก็มีเพื่อนๆ ถ้ามันมีความเผ็ดมากกว่านี้ คือจะดี แต่เนื่องด้วยความเผ็ดไม่มีไง ก็เลยจะให้คะแนนอยู่ที่ หกจุดห้า นะคะ ความอร่อย แค่แพ็กเกจก็เลียนแบบแล้ว กับอาริงาโตะ สำหรับข้าวเกรียบปลาหมึกอาริงาโตะของไทยที่ขายในเซเว่นเนี่ยเพื่อนๆเป็นของจากบริษัทแหลมทองจำกัดนะคะแต่อันนี้มันเป็นของมาเลเซีย made in มาเลเซียนะ ดังนั้นเนี่ยจะมารสชาติแบบไทยๆไม่ใช่นะหนูไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่หาไม่เจอหาไม่มีขนาดไปร้านไทยนะอืมอยากกินอาริงาโตะมากก็ไม่มี แต่บางที่อาจจะมีนะแต่ว่าร้านไทยในลอนดอนที่แซมไปมาไม่เจอ อืม อืม พอได้กินแก้ขัด บ้านเราถ้าถุงเท่านี้หกสิบกรัมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาท แซมซื้อมาประมาณ ไม่เกินหนึ่งปอนด์ ก็ประมาณไม่เกินสี่สิบบาท ลองฟังเสียงดูนะ
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling.